มาดิโอ้โหนักเต้นขาไฟไม่มา เดินมาช้าช้านี่ ก็ว่าทำไมมันเรืองแสง ตาผมก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ เอาไปนักเต้นขาไฟ นักเต้นขาไฟไม่สนด้วย นี่เราโยนให้เขาแล้วนะครับ ตอนนี้รอให้เขาออกไปเต้น ออกไปเต้นเลย นักเต้นขาไฟ ดีครับนักเต้นขาไฟโอ้ย โอ้ อาจจะมีเสียงรบกวนเข้ามาหน่อยนะครับ
Huh? Huh?
Hello guys, welcome to my Minecraft Let's Play.
Nope.
Nani?
Hey yo, what the fuck?
Bruh.